ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหววัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมพีระลิ้มเจริญขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยโดยอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ธิดา ครับอาจารย์ธิดาครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาการศึกษาของประเทศไทย จากกรณีที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งแกนนำนปชรวมทั้งอาจารย์ธิดาด้วยเป็นอนุกรรมการสภาการศึกษา และนอกจากนี้ยังมีการแต่งตั้งนายวรเจตน์ภาคีรัตน์แกนนำกลุ่มนิติราษฎร์ก็เป็นคณะอนุกรรมการการศึกษาด้วยเช่นกันตรงนี้
อาจารย์วรพลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์จากจากกรณีข่าวดังกล่าวนี่เรื่องราวมันเป็นมายังไงครับอาจารย์
อ่า คือจริงๆแล้ว เราไม่มีใครรู้เรื่องอาจารย์วรเจตน์ก็ออกมาปฏิเสธ
ครับ
นะแล้วตัวอาจารย์เองก็โทรคุยกับ ท่านรัฐมนตรี
ครับ
อาจารย์สุชาติว่ามันเป็นยังไง
ครับ
อาจารย์แกก็ขอโทษ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ใช่ใช่
ครับ
ท่านรัฐมนตรีก็ขอโทษแล้วก็บอกว่า คือแล้วบอกว่านี่วันนี้จะแถลงข่าวนะเอาเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรที่ถล่มได้เลย
ครับ
นะความหมายก็คือว่าเขาก็คงมีปัญหาความผิดพลาดแล้วเท่าที่รู้มานะ
ครับ
เท่าที่รู้มาเนี่ยอันนี้มันตั้งแต่ ก็เรียกว่าเดือนก็ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎา
ครับ
แล้ว พอดีผู้สื่อข่าวพวกนี้เขาประเภทรู้ข่าวภายใน
ครับ
เขาก็จัดแจงถามว่าถามอาจารย์น่ะนะว่า รู้เปล่าว่า เขาตั้งเป็นกรรมคือเป็นกรรมการด้วย
ครับ
เป็นกรรมการคือหมายความว่าตำแหน่งมัน
คือ เริ่มแรกเป็นกรรมการก่อนยังไม่ใช่อนุครับ
เป็นกรรมการด้วยแล้วก็คงถูกโต้แย้งมากอะไรต่อเมียอะไร
ครับ
นะความจริงมันก็ขบขันคืออาจารย์เองไม่ได้อยากไปทำหรอก
ครับ
นะแต่ขอโทษ คุณพวกที่บอกว่าพวกเรา คุณดูคุณภาพอาจารย์วรพล
ครับผม
คุณภาพอาจารย์วรเจตน์
ครับ
หรือไม่อาจารย์ธิดาเองไม่ก็ไม่ ก็ไม่ได้ขี้ไก่อะไรหรอกนะ
ครับ
ก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาแล้ว
ครับ
นะแล้วก็ เคยเป็นที่ปรึกษา ถามว่าพวกอธิการบดียิ่งยุคก่อนๆนั้นนะ ในช่วงเมื่อสิบปีที่แล้วอาจารย์ไปเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ของคุณสุธรรมแสงประทุมก็เป็นที่ปรึกษาแบบกึ่งส่วนตัวไม่ใช่ที่ปรึกษาแบบได้เงินเดือน
ครับผม ครับผม
นะ พวกอธิการทั้งหลายรู้จักหมดเพราะฉะนั้นที่ประชุมอธิการบดีเนี่ย รู้จักอาจารย์ธิดาหมด
ครับผม
แล้วมีความ พูดตรงๆว่าโดยส่วนตัวมีสัมพันธภาพที่ดีกัน
ครับ
แล้วเขาสิ่งที่เขาเชื่ออย่างหนึ่งเขารู้ว่าอาจารย์ธิดาทำเนี่ยไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
เพราะเขารู้จักเรามา ก่อนหน้านี้อีกตั้งนาน
ครับ
นะเพราะ
ก่อนหน้าที่จะมาเป็นประธานนปชใช่ไหมครับ
ไม่ตั้งแต่ตอนก่อนหน้าที่ว่าไปช่วยคุณสุธรรม
อ๋อครับผมครับผม
เขารู้หลายคนเห็นตั้งแต่ยังอยู่มหาวิทยาลัยด้วยกัน
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์ไปไหนกับคุณสุธรรม
ครับ
คุณสุธรรมบอกทำไมไปรู้จักซะหมดเลยเพราะว่าในแวดวงมหาวิทยาลัยในยุคนั้นเนี่ยเขาจะรู้จักกัน
ครับ
นะเพราะนั้นที่ประชุมอธิการบดีอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ประชุมของพวกอาจารย์มหาลัยต่างๆเรียกว่าไล่ไปทุกมหาลัยเลย
รู้จักอาจารย์หมด
รู้จักแล้วก็ดีเพราะฉะนั้นใครที่มาคัดค้านที่อยู่สภาการศึกษานั้น คุณต้องรู้ด้วยว่า สามสี่ คนที่อาจารย์สุชาติเขียนไปเนี่ย
ครับ
เขาไม่ใช่ นี่ก็เป็นอาจารย์มหาลัยหมดอาจารย์สุชาติก็เคยเป็นอาจารย์มหาลัย
ครับ
ขอโทษนะถ้าอาจารย์สุชาติแกไม่เคยเป็นอาจารย์มหาลัยมาก่อนนะ อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คงถูกถล่มหน้าดูเหมือนกันแหละ
อืม
นะฮะ เพราะว่า เรียกว่ากระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่ประชาธิปัตย์เขายึดมานาน
ครับ
และเป็นความหวังโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ก็ไปพยายามทำปฏิรูป ปฏิรูปช่วงสิบปีที่แล้วอาจารย์ดูแล้วงงมากเลย
ครับผม
ปฏิรูปแล้วได้แท่งมาสี่ห้าแท่ง นะไม่ได้ปฏิรูปอย่างอื่นปฏิรูปแท่งผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ครับ
นะทีนี้เอากลับมาถามว่ารู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
ไม่รู้เรื่องหรอกแต่ได้ยินว่าก่อนหน้านี้เพราะยังสงสัย คือมารู้เอามารู้เอาคืนตอนที่โพสต์ทูเดย์ลง
ครับ
ฉบับอื่นเขาก็ไม่ไปเอามาลงนะฮะ แล้วก็มีคนถามถาม ก็บอกเขาไปว่า มันก็ตลกนะ
ครับ
แล้วก็เลยพูดกันเล่นๆทำไมตำแหน่งมันเล็กนะก็เป็นอนุกรรมาธิการ <laughs> อะไรแบบนี้นะฮะวันนี้ก็เลยแถลงข่าวไปบอกว่าไม่ว่างหรอก
ครับ ครับ
นะไม่ว่างที่จะไปทำเพราะว่างานนปช สำคัญกว่า แต่ว่าพูดก็พูดเถอะว่า มันมีปฏิกิริยาส่วนหนึ่งของคนเนี่ย
ครับ
แน่นอนความคิดที่แตกต่างกันเนี่ยเราเคารพ
ครับ
เรารับได้ แต่ว่า มันก็เป็นโอกาสที่อยากจะขอแสดงความคิดเห็น
ครับผม
วิพากษ์วิจารณ์หน่อย ประเด็นแรกเนี่ยสภาการศึกษาเนี่ย คุณไม่มีอำนาจอะไรเลย
ครับ
คือตอนเวลาเขาทำปฏิรูปเนี่ยเขาทำแท่งแท่งอาชีวะแท่งอาชีวะนี่เขาจะยุบนะ ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนั้นเนี่ย พรรคไทยรักไทยได้เป็นรัฐบาลแท่งอาชีวะถูกยุบไปแล้ว
ครับผม
และด้วยเหตุผลที่งี่เง่าที่สุดขอพูดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ไปเห็นเอกสารแล้ว แล้วตอนนั้นนะยังเคยให้สมเกียรติอะไรที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์คุณดูซะ ในนั้นเป็นคำเขียนของ อ่ารัฐมนตรี ธารินนิมานเหมิน เขียนว่าอาชีวศึกษานั้น ไม่จำเป็นที่รัฐต้องทำ
ครับ
เขียนอย่างนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นแท่งเนี่ยจะไม่ให้มีแท่งอาชีวะ มีแท่ง อุดมศึกษา
ครับ
มีแท่งของอาการศึกษาพื้นฐาน
ครับ
นะ แล้วก็อาจจะเป็นประถมศึกษาหรืออะไรเนี่ยอาจารย์จำไม่ได้แล้วแต่ว่า อาชีวะ ไม่มี
ครับ
อาชีวะไม่มีมีประถมมีมัธยมแต่ว่าอาชีวะไม่มีหรือยังไงนะฮะ โอ้โห รบราฆ่าฟันกันกว่าจะได้มาเพราะฉะนั้นแต่ละแท่งเนี่ยนี่เป็นวิธีการที่ระบอบอำมาตย์จัดการกับฝ่ายการเมือง
ครับ
คุณทราบไหมก็คือว่า ทำให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ย มีคณะกรรมการหมดแล้วนักการเมืองล้วงลูกไม่ได้
ครับผม
สมมติสมมติ สมมติเมื่อก่อนเรามีรัฐมนตรีทบวง ถูกไหมคะ
ครับ
พอตอนหลังเอายุบมาเหลือเป็นกระทรวงเดียว เป็นกระทรวงศึกษา แล้วอุดมศึกษาก็มีคณะกรรมการเป็นบอร์ด
ครับ
อะไรๆก็คือบอร์ดเป็นคนตัดสินใจหมด เหมือนเหมือนตอนนี้กลาโหมคุณเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับผม
แต่คุณจะโยกย้ายอะไรก็ต้องผ่านกรรมการก็บอร์ดเหมือนกัน
พันบอร์ดเหมือนกัน
อ้าวผ่านบอร์ดเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ
ปกติบอร์ดเนี่ยถ้าคุณเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยเข้าใจได้
ครับ
เพราะคุณต้องมีบอร์ดรับผิดชอบ แต่บอร์ดในตอนหลังเนี่ยอำมาตย์ไทยนี่เก่งมาก ก็สร้างบอร์ดไว้หมด
เป็นบอร์ดไปหมดแล้ว
เป็นบอร์ดไว้หมดแปลว่ารัฐมนตรีล้วงลูกไม่ได้
ครับ
คุณอาจจะมีหนึ่งหนึ่งคน
ครับ
เช่นบอร์ดกลาโหม ถ้าคุณไม่มีรัฐมนตรีช่วยคุณก็มีรัฐมนตรีว่าการหนึ่งคน
ครับ
แล้วก็ถ้าคุณ คุณเป็นคนเลือกปลัดเองคุณก็ได้ปลัดของคุณอีกหนึ่งคน
ครับ
ที่เหลือก็ไม่ใช่ละนี่ยกตัวอย่าง หรือบอร์ดของอุดมศึกษา บอร์ดของอาชีวะบอร์ดของมัธยมบอร์ดของการศึกษาพื้นฐาน
ครับ
หรือการศึกษานอกโรงเรียนคืออาจารย์จำบอร์ดว่ามันมีกี่ชุดมีแท่งกี่ชุดเนี่ยขณะนี้จำไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์นี้ผ่านมาสิบปีละ
ครับ ครับผม
สิบปีเมื่อปีสี่สี่สี่ห้า ที่อาจารย์ไปช่วยทำงานอยู่ แต่สภาการศึกษาจะเป็นอะไรที่มันบอกไม่ไกลเลย
ครับ
ขออนุญาตพูดภาษานะชาวบ้าน
มี สภาการศึกษานี่มีมีอำนาจหน้าที่ในการบริหารงานยังไงบ้างครับ
คือปกติตามหลักถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคุณไม่แบ่งอย่างนี้
ครับ ครับ
คุณก็มีกรมอาชีวะกรมอะไรต่างๆแล้วคุณก็มีสภาการศึกษา
ครับ
คล้ายๆเป็นคนวางแผนน่ะ
อืมครับ
คือจะทำคล้ายๆสภาพัฒน์น่ะ
ครับ
ทำคล้ายๆสภาพัฒน์ทำคล้ายๆกับ สภาอย่างอื่นก็แปลว่าคุณจะต้องเป็นคนวางแผนวางนโยบาย
ครับ
วางหลักการพื้นฐาน แต่หลังจากที่เขาตั้งแท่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 งมาหมดสภาการศึกษา คุณเป็นอะไร
ไม่มีหน้าที่แล้ว
ไม่ คือคุณเขียนมาก็ไม่มีใครเอาไป
หน้าที่มันซ้อนกันแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนี้
เขียนออกมาก็ไม่มีใครฟัง
ครับ
นอกจากคุณมีเบี้ยประชุมมีคนมาแล้วคุณก็ส่งไปรัฐมนตรีดู
ครับ
ถามว่าถามว่า คุณไม่ได้มีอำนาจที่จะไป บงการหรือสั่งเขาได้ใครเขาจะไปฟังคุณ
ครับ ครับ
นะนอกจากคุณโชว์ออกมาแบบเล่นๆ
อืมครับ
เหมือนกับเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งสภาพัฒน์ถ้าเขาไม่ทำงานวิจัย ถ้าเขาไม่มีตัวเลขออกมา ถือเป็นที่ปรึกษารัฐบาล
ครับ
สิ่งที่เขาพูดออกมาก็ไม่มีใครเอาไปใช้
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีใครเอาไปใช้
ครับ
เหมือนเมื่อตอนที่อาจารย์เคยถามว่าคุณมียุทธศาสตร์ของคุณไหมสมัยก่อนไม่มีนะ
ครับ
ตอนปีสี่สี่เนี่ยอาจารย์ไปอยู่ทบวงถึงได้ถามได้
ครับผม
ถามถามสภาพัฒน์ว่าคุณมียุทธศาสตร์ไหมก่อนหน้านี้เขาไม่มี แต่รัฐบาลที่เข้าไปเนี่ยเพิ่งเริ่มจะมี
ครับ
เพิ่งเริ่มจะมี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเขียนเหมือนสภาพัฒน์ สภาการศึกษาคือเขียนไว้ไม่มีใครเอาไปใช้ก็ได้เพราะคุณไม่มีอำนาจไปบังคับเขา
ครับ ครับ
คุณเขียนเอาไว้โกโก้ แต่เขาไม่ทำก็ได้เพราะนั้นสภาการศึกษาไทยเนี่ย ไม่ได้ใหญ่โตอะไร
ครับผม
มีการน้อยแน่ถ้าให้อาจารย์ธิดาไปเป็นแล้วมันมีปัญหาเหรอ ของสภาการศึกษาคือหนึ่งสภาก็ไม่มีอำนาจ
ครับ
นะอันที่สอง มาเป็นขนาดอนุกรรมาธิการยังมีการโวยวาย โอ้ยประเทศไทยมันถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่า ในความคิดเห็นของอาจารย์นะ
ครับ
การศึกษาไทยเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลย ที่เราต้องทำอย่าง ทำอย่างเต็มที่
และจริงจัง
และ จริงจังเพราะว่า
ครับ
พูดตรงๆ
ครับ
ข้าราชการทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอนุรักษ์นิยมทั้งหมด
ครับ
และความคิดที่ครอบงำอยู่ในกระทรวงศึกษา พูดกันตรงๆเลยนะ
ครับ
เป็นความคิดล้าหลังในระบอบอำมาตย์ ข้าราชการก็เหมือนกันก็เป็นอนุรักษ์นิยมในระบอบอำมาตย์ คุณอนุรักษ์นิยมในโลกสมัยใหม่ไม่เป็นไร
ครับ
โลกสมัยใหม่คุณต้องมีทั้งอนุรักษ์นิยมเสรีนิยม
ครับ
นะฮะแต่ว่าคุณเป็นอนุรักษ์นิยมในระบอบอำมาตย์ คุณก็ คิดแบบ หลายสิบปีที่แล้ว หรือกระทั่งเป็นร้อยปีที่แล้ว
ครับ
เขียนประวัติศาสตร์ก็เขียนไม่ได้กระทั่งสิบสี่ตุลายังเขียนไม่ได้เลย
ครับ
และอาจารย์จำได้ว่าเมื่อตอนที่ไปอยู่ทบวงมหาวิทยาลัย คุณสุธรรมแสงประทุมณขณะนั้นเขาเป็นวาระครบอะไรสักอย่างนึง เขาก็ให้ ขอความเห็นของคนมาเพื่อทำหนังสือ
ครับ
แล้วก็ของรัฐมนตรีรัฐมนตรีคุณคุณสุธรรมก็เลยบอกพี่พี่ช่วยเขียนหน่อย
<laughs>
อาจารย์ก็ช่วยเขียน
เขียนให้
เขียนให้ทั้งหมดเนี่ยนะเขาทำเป็นรูปเล่มเสร็จแล้ว
ครับ
ทำไมรู้ไหม
ครับ
รองปลัด ไม่ให้พิมพ์
เพราะเพราะด้วยด้วยเหตุอะไรครับอาจารย์
ทั้งหมด ด้วยเหตุก็คือไม่ชอบเนื้อหาข้างใน
ครับ
มันไม่ใช่ของอาจารย์ธิดาคนเดียวนะมันมาหมดเลยตอนนั้นมีสุลักษณ์ศิวรักษ์มีใครคือ
ครับ
ทัศนะต่อการศึกษาอุดมศึกษาไทย ที่จะก้าวไปข้างหน้า
ครับ
ไม่ได้พิมพ์หรอก
อืม
แต่อาจารย์ก็ขี้เกียจไปพูดกับรัฐมนตรี
ครับ
คืออาจารย์มารู้ทีหลังว่าไม่ได้พิมพ์
อืม
เห็นไหมว่าหมายความว่าอะไร นั่นนั่นยุคคุณทักษิณนะ
ครับ
คุณเป็นรัฐมนตรี รัฐมนตรีสั่งให้ทำและทำอะไร แต่ปรากฏว่าข้าราชการประจำ สั่งยุติได้
อืมครับ
แล้วขณะนั้นเขายังอุตส่าห์ตั้งบอร์ดขึ้นมาเหมือนกันนะ ตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมา แล้วไปออกอะไรต่อมีอะไรอนุมัติอะไรตั้งเยอะแยะอาจารย์ก็ถาม รองปลัดคนหนึ่งเขามีรองปลัด
ครับ
สองคนปลัดหนึ่งคน ว่า พลิกกฎหมาย ของมหาวิทยาลัยแล้ว คณะกรรมการไม่มีอำนาจ
ไม่มีอำนาจในการที่
ไม่มีอำนาจใช่คณะกรรมการของอุดมศึกษาอันนั้นนะ
ครับ
ในยุคนั้นนะไม่ใช่ยุคนี้
ครับ
มีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีเท่านั้นทำไมพวกคุณไปทำกันเอง
อืม
รัฐมนตรีไม่รู้เรื่อง
ครับ
เราอุตส่าห์ไปบล็อกไว้หมด อ้าวไปออกคือบางคนมันอยากได้อะไรบางอย่าง
ครับ
มาทางรัฐมนตรีไม่ได้ปรากฏว่าไปได้ทางที่คณะกรรมการ
อืมครับ
ซึ่ง พวกรองปลัด เรียกประชุมทำทำโดยไม่มีอำนาจ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าข้าราชการประจำจำนวนหนึ่ง อาศัยความไม่รู้ของนักการเมือง
ครับ
และอาศัยแท็กติก ก็ ทำให้อำนาจที่แท้จริงบริหารอยู่ที่มือตัวเอง
อืมครับ
นี่นี่พูดถึงขนาดว่ารัฐมนตรีใส่ใจแล้วนะแล้วถ้ารัฐมนตรีไม่ใส่ใจมีหน้าที่ไปเปิดงาน
ครับ
มีหน้าที่ไปตัดป้าย สมมติถ้ารัฐมนตรีสนใจเฉพาะแค่นั้น
ครับ
ยิ่งเรียบร้อยเลย ข้าราชการเนี่ยพูดตรงๆไม่ใช่ต้มอย่างเดียวหรอกคือจับเซ็นชื่อเลย ก็ขนาดคณะกรรมการที่ไม่มีอำนาจยังกล้าอนุมัติได้อาจารย์ไปถามเขาว่าคุณเอาอำนาจอะไรไหนคุณลองบอกมา
ครับ
คือไม่ได้โกรธกันนะก็คุยกันดีๆเขาก็ทำหน้าเหมือนร้องไห้ เขาบอกอาจารย์มันก็ทำมาอย่างนี้ตั้งนานถ้าอย่างนี้แปลว่าที่อนุมัติมาเป็นร้อยๆเรื่องพันๆเรื่องผิดหมดเลยสิ
เป็นธรรมเนียมกันเลย
ผิดหมดเลยสิอ้าวแล้วคุณจะว่ายังไง
ครับ ครับ
นี่พูดถึงว่ากระบวนการที่ข้าราชการประจำ จะกีดกันนักการเมือง
ครับ
นะฮะ จะกีดกันฝ่ายการเมืองแล้วใช้ตอนนี้นี่ทำในนาม บอร์ดเหมือนที่เรากำลังพูดเรื่องอะไรนะสภาสภาการศึกษานี่แหละ
ครับ ครับผม
สภาการศึกษา ในขณะนี้ในทัศนะอาจารย์นะก็คือเป็นที่ประชุมแล้วก็มาเก็บเบี้ยประชุม ได้เบี้ยประชุมนั่นแหละก็คือมาดำเนินนโยบายเป็นที่ที่มาคุยกัน แล้วจะดูว่ามีทัศนะอะไรโกโก้เช่นเอานักเรียนเป็นศูนย์กลาง
เป็นที่แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
หรือเอาครูเออแล้วก็วางอะไรออกมาซึ่งไม่มีใครทำหรือทำไปแล้วก็ไม่ได้ผล
ครับ
นะคะ เพราะนั้นก็มีความคิดเห็นว่า สภาการศึกษาเนี่ย นะคุณต้องไปยกเครื่องใหม่ แล้วข้อสำคัญคือคุณอยู่ยังไง ขณะนี้เนี่ยเขามีเป็นแท่งแต่ละแท่งเขาก็เป็นนายของเขาเอง
ครับ
ถูกไหมเขาก็มีบอร์ดของเขามีบอร์ดของเขา แล้วสภาการศึกษาอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ได้ยินไกลๆ <laughs> ได้ยินไกลๆ
แววแววเสียงแววแวว
เสียงแว่วๆมา
ครับ
ว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
แล้วอาจารย์ก็มีความเห็นว่า พวกคุณไม่ smart เลย smart แบบภาษาอังกฤษนะ
ครับ
ไม่ใช่ smart แบบภาษาไทย
อืม
smart แบบภาษาอังกฤษนี่มันหมายถึงความฉลาดหลักแหลม
ครับ
คือคุณไม่ฉลาดหลักแหลมเลย พูดกันตรงๆถามว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นแล้ว
ครับผม
คำตอบอยู่ก็คืออะไร ก็คือมาตรฐานการศึกษาไทยเนี่ย ตกต่ำมาก อาจารย์ไม่อยากจะพูดเลยว่า คุณภาพของ เยาวชนไทยและการศึกษาไทย
ครับ
ต่ำลงทุกวัน
อืม
เมื่อตอน สิบสี่ ตุลา ตอนนั้นอาจารย์เริ่มเป็นอาจารย์เด็ก
ครับ
ๆแล้ว สิบสี่ ตุลา ในช่วง สิบสี่ ตุลาถึง หก ตุลา สาม ปี ที่เป็นอาจารย์อยู่คุณภาพของนักศึกษามหาลัยมหิดลคับแก้วเลย
ครับผม
และคนหลังจากรุ่นคนที่อาจารย์สอนรุ่นนั้นเนี่ยกลับไปเรียนปริญญาเอกหมดเลย กลับมาเป็นอาจารย์สอนที่เก่งมาก
อืม ครับผม
คือทำไมถึงรู้ว่าเก่งเพราะว่าข้อสอบยากยังทำได้เลย
ครับผม
นะ อาจารย์หลังหกตุลา
ครับ
หายเข้าไปในป่า
ครับ
แล้วกว่าจะได้เข้ามาทำงานต่อเจ็ดปี เจ็ดปีกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิม
ครับ
เป็นอาจารย์มาตำแหน่งเดิม เป็นอาจารย์อยู่ที่ตำแหน่งเดิมสอนวิชา นะฮะ
ครับผม
วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ว่าด้วย สิ่งมีชีวิตเล็กๆก็คือเชื้อโรค
ครับผม
อาจารย์พบว่า นักศึกษามหิดล มหาลัยเดียวกันนั้นนะคุณภาพ เจ็ดปีให้หลังเนี่ยกับ เจ็ดปีก่อนนั้น ห่างกันเยอะเลย
เพราะเหตุอะไรครับอาจารย์ที่ทำให้
ห่างกันเยอะเลย
ครับ
แล้วจะทำยังไง
ครับ
เราก็เลยต้องมาปรับมาตรฐานในการออกข้อสอบใหม่
อืมครับ
ก็คือเริ่มต้นด้วยการที่เวลาสอนเราต้องบอกเลยว่าความสำคัญ วันนี้ที่สอนทั้งหมดเนี่ย มีความสำคัญหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือให้เขาคิดเองไม่ได้
ครับ
ต้องบอกหมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีประเด็นไหนสำคัญประเด็นไหนบ้าง
กำหนดประเด็นไปเลย
ชั่วโมงหน้ามาอ่าบอกไปเลย
ครับ
แล้วพอเวลาใกล้จะสอบบอกมาเลยว่าทั้งหมดที่สมมติเราสอนคุณมาสามสิบชั่วโมง
ครับ
สามสิบชั่วโมงเนี่ยมันมีชั่วโมงสำคัญอะไรบ้าง
ครับ
ข้อสอบจะออกอะไรบ้าง คือหมายความว่าเราต้องจับประเด็นให้เขา
ครับ
ว่าทั้งหมดเนี่ยอะไรที่สำคัญ
ถ้า
เราบอกข้อสอบให้หมดเลยนะ
ครับ
บอกว่าข้อสอบจะต้องออกมาบางตัวเนี่ยอาจารย์ถามเขาว่า ถ้าคุณถ้าคุณ เรียนวิชาว่าด้วยเชื้อโรคทางลำไส้อย่างเงี้ย
ครับ
นะทางลำไส้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าอหิวาตกโรคเป็นยังไงถ้าคุณไม่รู้ว่าไทฟอยด์เป็นยังไงนี่สมควรตกหรือได้เขาบอกสมควรตกครับสมควรตายด้วยเขาพูดอย่างนั้นนะเราบอกเอางั้นแหละแล้วเราจะออกข้อสอบสองเรื่องนี้แหละนี่ยกตัวอย่าง
ครับ ครับ
นะออกข้อสอบอย่างนั้นอย่างนี้ เขาไม่ได้ผิด
ครับ
แต่คุณภาพลดลง ประเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าคำตอบจะเป็นยังไงอาจารย์เลยต้องออกข้อสอบแบบ บอกข้อสอบ
ครับ
เล่าประเด็นสำคัญ คือพูดตรงๆว่าเฉลยข้อสอบล่วงหน้าเลยถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยตกหมด
อืมครับ
ต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนใหม่
ครับ
เพราะว่าเรานี่นี่นี่เด็กมหิดลนะ ไม่ใช่ว่า ขอโทษไม่ใช่ว่าอยู่ที่ราชภัฏที่ไม่ได้คัดมานะ
ครับ
นี่นักศึกษามหิดลนะ แล้วเวลาอาจารย์ไปทำงาน ไอ้เวลาหลังจากนั้นอาจารย์ไปรับคนเข้าทำงาน ข้อที่หนึ่ง ฟังคนอื่นพูดรู้เรื่องไหม ข้อที่สอง พูดให้คนอื่นฟังรู้เรื่องไหม
ครับ
ถ้าผ่านสองข้อนี้รับเข้าทำงาน ข้อที่สามที่ล้ำเลิศที่สุดคือเขียนให้คนอื่นอ่าน รู้เรื่องไหม
ครับ ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาคุณภาพการศึกษากันต่อในช่วงที่สองครับพักสักครู่ครับ